เก้า ค่ะในตามบริการกับ Harley-Davidson คันนี้ค่ะ Sportster S หนึ่งสองห้าศูนย์ ABS ค่ะจะทะเบียนมาในปี สองพันยี่สิบสาม ค่ะคันนี้ค่ะหมายเลขทะเบียนคันนี้หกของค่ะแล้วดิหกแปดแปดแปด บี ซี ข้ามในการ สามพันสองร้อยสิบ บาทค่ะ มาชมรถตรวจสอบสภาพรถได้
มาเลยกันก็ค่ะรางวัลที่ เก้าสิบเก้า คันนี้กับ Harley-Davidson คันนี้กับ Sportster S หนึ่งสองห้าศูนย์ คันนี้ค่ะ เอ บี เอส นะคันนี้ปีเต็มปีสองพันยี่สิบสาม ค่ะคันนี้ค่ะ บี เอส สี่มีห้าราคาเปิดอยู่ที่ สามแสนสี่หมื่น บาท
มาเลยค่ะ รอคันนี้ก็อยู่ใช่ไหมคะ
เชิญเลยค่ะแล้วก็ค่ะคันนี้กับฮาร์เลย์
มาเลยค่ะ
รับได้กดมา bid ได้ bid มาไม่ต้องรออะไรค่ะยืนยันราคาได้
หนึ่งพันค่ะ
ขอบคุณค่ะสัสสี่หมื่นมาแล้วขอบคุณมากนะคะสู้ต่อไปต่อราคาได้มากกว่านี้ฉันได้เฉลยไม่ต้องรอค่ะสัสสี่หมื่นเซนเบอร์เซนบันนับเตะเซนบันนับสองสามแสนสี่หมื่นบาทราคาตอนนี้ที่ลานประมูลออนไลน์ราคาเป็นราคาสามสี่สองสู้ต่อยกเลยค่ะยกได้ยกเลยสามสี่สองราคาเป็นราคาสัสสี่มาสองพันเซนบันสองพันนับเตะเซนบันสองพันนับสองสู้ต่อไหมคะอีกสองไม้ไม้สี่พันราคาเป็นราคาสามสี่สี่แล้วค่ะสัสสี่มาสี่พันเซนบันสี่พันนับเตะเซนบันสี่พันนับสองสู้ต่อไหมออนไลน์รีบตัดสินใจได้ของออนไลน์ค่ะราคาเป็นแปดพันกลับมาล้านค่ะสัสิบบาทเซนบาทเซนบาทนับเตะเซนบาทนับสองตอนนี้ที่ลานประมูลนะราคาอยู่ที่สามแสนห้าศูนย์ราคาเป็นห้าสองกลับมาล้านค่ะแสนมาสองพันแสนมาสองพันนับเตะแสนมาสองพันนับสองตอนนี้ราคาอยู่ที่ลานสี่ออนไลน์หกพันไหมคะขอบคุณค่ะแสนมาหกพันแสนมาพันนับเตะแสนมาพันนับสองแปดออนไลน์แปดออนไลน์หกศูนย์ราคาเปลี่ยนแล้วค่ะแสนเบอร์แสนเบอร์แสนมานับเตะแสนมานับสองตอนนี้ราคาอยู่ที่ลานประมูลสองออนไลน์สี่ลานประมูลแสนมาสี่พันแสนมาสี่พันนับเตะแสนมาสี่พันนับสองตอนนี้หกพันออนไลน์แปดพันลานประมูลค่ะสมบัติราคาเปลี่ยนสมบัติแสนมานับเตะแสนมานับสองออนไลน์สต่อบิดมาเจ็ดศูนย์เจ็ดสองขอบคุณมากค่ะแสนมาสองพันแสนมาสองพันนับเตะแสนมาสองพันนับสองแสนมาสองบาทเจ็ดสี่เจ็ดหกขอบคุณค่ะแสนมาดอกบาทแสนมาบาทนับเตะแสนมาบาทนับสองแสนมาบาทแปดแปดศูนย์ขอบคุณมากค่ะแสนมาเบิร์แสนเบิร์แสนมานับเตะแสนมานับสองตอนนี้ราคาอยู่ที่ลานแปดสองแปดสี่ราคาเปลี่ยนสามสี่สามสี่แสนมาสิบนับเตะแสนมาสิบนับสองหกออนไลน์แปดพันขอบคุณค่ะสามแปดสามแปดแสนมานับเตะแสนมานับสองเก้าศูนย์เก้าสองขอบคุณมากค่ะแสนมาสองพันแสนมาสองพันนับเตะแสนมาสองพันนับสองแสนก็เบิร์สองสี่หกขอบคุณค่ะแสนมาดอกผ่านแสนมานับเตะแสนมานับสองแสนก็เบิร์หกแปดสี่แสนขอบคุณมากค่ะสี่แสนบาทแสนบาทแสนบาทนับเตะแสนบาทนับสองสี่สองสี่พันราคาเปลี่ยนสี่แสนสี่พันแสนบาทแสนบาทนับเตะแสนบาทนับสองสี่แสนสี่พันบาทลานประมูลหกแปดพันขอบคุณค่ะสี่แสนบาทแสนบาทแสนบาทนับเตะแสนบาทนับสองสี่แสนแปดพันบาทหนึ่งหมื่นสองพันขอบคุณมากค่ะสี่แสนบาทสองพันแสนบาทสองพันนับเตะแสนบาทสองพันนับสองสี่หนึ่งสี่ราคาเปลี่ยนหกพันราคาเปลี่ยนแล้วค่ะสี่แสนบาทดอกบาทแสนบาทนับเตะแสนบาทนับสองสี่แสนหนึ่งหมื่นแปดสองศูนย์ขอบคุณค่ะสี่แสนสองหมื่นแสนบาทแสนบาทนับเตะแสนบาทนับสองสี่แสนสองสองสองสี่ขอบคุณมากค่ะสี่แสนบาทสี่พันแสนบาทสี่พันนับเตะแสนบาทสี่พันนับสองสี่สองหกสองแปดราคาเปลี่ยนสี่สองแปดสี่แปดแสนบาทนับเตะแสนบาทนับสองสี่แสนสองหมื่นสามศูนย์สามสองราคาเปลี่ยนแล้วค่ะสี่แสนบาทสองพันแสนบาทสองพันนับเตะแสนบาทสองพันนับสองสี่สามสี่สามหกขอบคุณค่ะสี่แสนบาทดอกบาทแสนบาทนับเตะแสนบาทนับสองแปดพันสี่ศูนย์ขอบคุณค่ะสี่แสนสี่หมื่นแสนบาทแสนบาทนับเตะแสนบาทนับสองสี่สี่สองสี่สี่สี่ขอบคุณค่ะสี่แสนบาทสี่พันแสนบาทสี่พันนับเตะแสนบาทสี่พันนับสองสี่หกแปดแปดพันขอบคุณมากค่ะสี่สิบแปดราคาเปลี่ยนแล้วค่ะสี่สิบแปดสี่สิบแปดห้าศูนย์ห้าสองมาอีกสักไม้ ห้าสองขอบคุณค่ะสี่แสนหนึ่งหมื่นสองพันสี่พันราคาเป็นออนไลน์ยังสู้ต่อสู้ต่อค่ะหกพันไหมคะหกพันไหมคะสี่ห้าสี่ออนไลน์หกขอบคุณมากค่ะสี่แสนหนึ่งหมื่นหกพันแสนหนึ่งหมื่นนับหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นนับสองสี่แสนห้าหมื่นแปดออนไลน์หกศูนย์ขอบคุณค่ะสี่แสนหนึ่งหมื่นแสนหนึ่งหมื่นแสนหนึ่งหมื่นนับหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นนับสองสี่แสนหกหมื่นสองพันออนไลน์ยังไม่ยอมอย่ายอมค่ะสี่พันไหมสี่พันไหมขอบคุณค่ะสี่แสนหนึ่งหมื่นสี่พันแสนหนึ่งหมื่นสี่พันแสนหนึ่งหมื่นสี่พันนับหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสี่พันนับสองสี่แสนหกหมื่นหกพันออนไลน์ก็ยังไม่ยอมแปดพันไปเลยคุณลูกค้าคะแปดพันไหมอีกสักไหมอีกสักรอบอีกสักรอบขอบคุณมากค่ะสี่หกแปดราคาเปลี่ยนแล้วค่ะสี่แสนหนึ่งหมื่นแปดพันแสนหนึ่งหมื่นแปดพันนับหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นแปดพันนับสองสี่แสนเจ็ดศูนย์ออนไลน์ยังมาอยู่เจ็ดสองไปสิคะเจ็ดสองไปสิคะลูกค้าขาเจ็ดสองไหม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 สี่เจ็ดศูนย์ออนไลน์ค่ะสี่แสนเจ็ดหมื่นแสนหมื่นแสนหมื่นนับหนึ่งเจ็ดสองขอบคุณมากค่ะสี่แสนหนึ่งหมื่นสองพันแสนหนึ่งหมื่นสองพันนับหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสองพันนับสองสี่แสนเจ็ดหมื่นสองพันบาทที่ลานเจ็ดสี่ออนไลน์ยังไม่ยอมสี่แสนหนึ่งหมื่นสี่พันแสนหนึ่งหมื่นสี่พันนับหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสี่พันนับสองสี่แสนเจ็ดหมื่นหกพันขอบคุณค่ะสี่แสนเจ็ดหมื่นหกพันแสนหนึ่งหมื่นนับหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นนับสองสู้ต่อไหมคะออนไลน์คะออนไลน์คะแปดมาแล้วแปดศูนย์ไปเลยคุณลูกค้าคะแปดศูนย์ไปเลยแปดศูนย์แปดศูนย์ไหมคะแปดศูนย์อีกสมัยไหมไม่รับหรอแปดศูนย์ไปเถอะสี่เจ็ดแปดออนไลน์สี่เจ็ดแปดยังทันนะสี่เจ็ดแปดสี่เจ็ดแปดขอบคุณค่ะสี่แสนแปดสี่แสนแปดสี่แสนแปดนับหนึ่งสี่แสนแปดนับสองสี่แสนแปดหมื่นบาทลานประมูลสองออนไลน์ยังซื้อต่อค่ะสี่แสนหนึ่งหมื่นสองพันแสนหนึ่งหมื่นสองพันนับหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสองพันนับสองสี่แสนแปดหมื่นสองพันบาทอีกสมัยก็ยังทันนะคะสี่แสนแปดหมื่นสองพันบาทที่ออนไลน์ นับ สามขายค่ะ
ค่ะตกลงค่ะที่ราคาสี่แสนแปดหมื่นสองพันบาทเที่ยวไลน์สามศูนย์ศูนย์หนึ่งห้า สามศูนย์ศูนย์หนึ่งห้าประมูลได้ในราคาสี่แสนแปดหมื่นสองพันบาทขอบพระคุณค่ะยินดีด้วยนะคะมา